ครับผมวันนี้อุ้มก็จะพามาชมกับอีกหนึ่งคันนะครับ Fortuner เหมือนเดิมครับรอส่งมอบนะครับคันนี้ก็แต่งเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ อ่าก็จะเปลี่ยนในส่วนของไฟหน้าเป็นแบบก้างปลานะครับผมแล้วก็เขี้ยวดำเงานะครับตัวตัวช่องลมก็เป็นสีดำเงานะครับคันนี้ก็เปลี่ยนแปลงหน้าเป็น GRSPORT นะครับผมซึ่ง ต้อง อ่าเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาเป็นเขี้ยวขาวหรือว่า อ่าช่องลมดำนะครับผมแต่คันนี้ลูกค้าเน้นมาทางทางดำนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ล้อนะครับผมก็เป็นใส่ยางเดิมนะครับใส่ขอบสิบแปดนะครับเป็นล้อแม็กนะครับลูกค้าเลือกเป็นลายนี้เนาะ ครับ นี่ แล้วก็มือเปิดก็ทำสีดำเงานะครับแล้วก็ใส่ตัวตัวนี้ให้เป็นสีเก็บสีดำเหมือนกันนะครับจะได้เข้ากันนะหลังคาก็ทำเป็นดำเงาให้ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับแล้วก็เปลี่ยนในส่วนของตัวคิ้วรอบรถโครเมียมนะครับ จะเหมือนกับตัว GRSPORT นะครับ นี่นะครับ ประตูท้ายทำไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้มี kick sensor ให้ด้วยนะครับคันนี้ก็เปลี่ยนใส่โช้ค Profender นะครับจัดทรงนะครับอันนี้ก็คือเป็นโช้คชุดเดิมนะครับ Profender นะครับผมก็จะเป็นหน้า Queen Series ปรับ สิบหก ระดับ ข้างหลังก็เป็น Piggyback นะครับปรับ แปด ระดับนะครับแล้วก็มีสปริงโหลดนะครับของ Profender ให้นะครับตัวนี้ผม ลูกค้าซื้อโช้คนะครับในราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับรวมสปริงโหลดนะครับของเดิมก็ให้คืนนะครับเผื่ออนาคตอยากทำเดิมคืนขายรถก็โช้คเดิมเราก็เก็บไว้ใส่คันใหม่ได้นะครับหรือว่าจะขายต่อก็ได้นะครับ อันนี้นะครับ ขาเตะปิดได้นะครับ ด้านหลังก็เปลี่ยนใส่ไอตัวช่องตรงนี้นะครับเป็นแบบเหมือน จี อาร์ นะครับจะมีครีบตรงนี้ นะครับ ราคา หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับถ้าเป็นสีขาวมุกก็เพิ่มอีก หมื่นสองพัน นะครับในส่วนของ อ่าด้านหน้าด้านหลังแล้วก็หลังคาดำนะครับผมแถมฟรีให้นะครับผมถ้าสนใจในการแต่งตรงไหนเพิ่มก็สามารถซื้อเพิ่มได้หรือว่าจะรวมไปในตัวรถก็ได้นะครับผม ก็ฝากไว้หน่อยนะครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับก็ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดถูกใจให้หน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ